อันนี้แม่นวิธีการ หยังก็ สั่งมันเท่ากัน
เจ้าดินะ
จะเอาอันนี้นี่ว่าซะ
อย่างแล้วก็ยัง
โอ้จังแม่นเนาะ
เอาเร็วหดเลยเติมเลยว่ะ
เอาเข้าไป ตอนนี้ลงงานมือช่วยแล้วเด้อ ตอนนี้
บ้างละสิบพัน
แม่น วัดคนอะโดย แกเสือก้อนนะฮะทุกคนทำบ่มักนุ่งเสื้อนะมันสิเปื้อนนะทุกคน เอาตอนนี้เราก็แกะเสื้อเรียบร้อยนะฮะทุกคนโดย แล้วเราก็เก็บเสื้อห้องไว้นะฮะทุกคนเก็บช่องไว้ บัดนี้เราก็ไปดำนานำกันเลยเนาะทุกคนนะโดย